สวัสดีครับพบกับอาจารย์รั่วผมนะมีหลายคนถามผมว่า อาจารย์อะ มีพลังงานไหมผมมีครับผมมีเซนส์ถ้าผมจับอะไรอะมันมีคลื่นในเสียงอัตโนมัติเลยผมนะเหมือนสมมติว่าผมจับสกูปปี้คันนี้ เห็นไหม
Wow.
มันมีพลังงานขึ้นแบบว่าอัตโนมัติเลยแต่ว่าคันนี้มันติดจองแล้วนะครับเหมือนผมจับเวฟ110คันนี้มันก็มีผมนะเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมอีกทีนะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าพวกนี้ฮะมันติดจองแล้วผมนะ มันติดจองแบบอัตโนมัติเลย ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจับอีกทีนึงครับ เห็นไหมครับมันมีพลังงานขึ้นแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างผมมีอัตโนมัติเลยเดี๋ยวผมพาไปชมข้างนอกกันนะผมนะพลังงานรถที่ว่ามีรถสวยรถดีอ่ะ มันมีพลังงานขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปจับดูเลยครับ พี่สองคันนี้ผมนะถ้ามีพลังงานคลื่นแบบว่ารถสวยเครื่องดีๆถ้าผมจับมันจะมีคลื่นแบบอัตโนมัติเลยครับ เห็นไหมครับรถสวยมันต้องแบบว่ามีคลื่นของผมมีเหมือนเซนส์นะครับผมนะเดี๋ยวพารถอีกมากมายเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะมีเวฟ100 Super Cub นะผมนะถ้าผมจับถ้ารถสวยรถดีเครื่องดีๆรถไม่เสียรถไม่พังถ้าผมจับมันจะมีคลื่นอัตโนมัติเลยครับไปชมกับคันแรกเลยครับ เห็นไหมครับ มาคันสีแดงกัน มาครับคันสีน้ำเงิน มาครับกันกับ Super Cub นะครับ เห็นไหมครับ ผมมีพลังงานแบบว่าพลังงานคลื่นผมนะเห็นไหม จับอะไรมีคลื่นแบบว่า แบบนั้นสิ่งนั้นสวยงามเสมอผมนะ รถสวยรถดีต้องคิดถึงแบงค์นิยมไทยครับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
哎呦我的妈！